สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เหรียญ10 บาทนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่กระแสมาแรงและก็มีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับพร้อมกับ Siam Channel นั้นจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญพศที่ไม่ติดอันดับนะครับไม่ใช่ปีพศ 2533 หรือปีพศ 2531 หรือ 41 แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะ Siam Channel จะมาแนะนำ3เหรียญดังต่อไปนี้นะครับเกิดว่านะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหาเจอนะครับก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆให้ราคาที่แพงกว่าสภาพ UNC เลยทีเดียวครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนครับมาดูข้อมูลของ3เหรียญที่เราจะพูดถึงครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับนี่คือเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับที่หลายท่านนั้นนะครับก็มีมากมายนะครับเจอกันในท้องตลาดนะครับเพราะว่ายังถือว่านะครับเป็นเหรียญที่หาชมได้ง่ายกันอยู่นะครับแต่หลายท่านนั้นนะครับไม่เคยสังเกตเหรียญดังต่อไปนี้นะครับเหรียญดังต่อไปนี้นั้นมีราคาเล่นหาในกลุ่มนักสะสม Siam Channel ก็ประกาศรับซื้อครับเหรียญแบบนี้มีลักษณะแบบไหนมาดูข้อมูลกันครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9นะครับมีพระนามของพระองค์ก็คือภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญ10 บาท 2 สีครับซึ่งเป็นนะฮะสีเงินนะครับแล้วก็ด้านในนั้นเป็นสีทองเหลืองนั่นเองครับทุกท่านครับเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่นะครับแท้ๆนะครับจากการผลิตนั่นเองครับเนื่องจากว่านะครับดูขอบก็ดูดีนะครับไม่มีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับทำไม Siam Channel ให้เพื่อนๆดูขอบด้วยเพื่อความบริสุทธิ์ใจครับว่าเหรียญนี้คือเหรียญที่เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์นั่นเองครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับหลายคนนะครับเคยสังเกตไหมครับบางท่านนั้นนะฮะบางเหรียญนั้นนะครับคือจะมีนะครับมีการตัดผิดของตราแม่พิมพ์แบบนี้ครับเห็นไหมครับอย่างเช่นเหรียญนี้ด้านหน้าก็จะตัดผิดนะครับมาจนถึงเลข 9 แบบนี้ครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญแรกที่เราจะพูดคุยกันครับเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรนะครับทำไม Siam Channel ถึงบอกว่ามีราคานะครับด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะเป็น รูปวัดอรุณแบบนี้ที่หลายคนนั้น นะครับก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าทำไมเหรียญนี้ถึงจะมีราคาได้เพื่อนๆสังเกตดูสิครับเหรียญนี้นะครับเหรียญแรกที่เราจะพูดคุยกับเพื่อนๆครับคือเป็นเหรียญนะฮะปี 2548 นั่นเองครับปี 2548 นั้นด้านหลังจะเป็นวัดอรุณแบบนี้นะครับมีคำว่าประเทศไทยมีอักษรเบลอักษรนี้เอาไว้ให้สำหรับคนที่พิการทางสายตานั้นสัมผัสดูว่าเป็นเหรียญ10 บาทนั่นเองครับมีความหมายนะครับพศบอกคือ 2548 และล่างบอกราคาคือ 10 บาทครับเหรียญปี 2548 นั้นผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมีขบวนการผลิตนั้นจำนวนมาก อยู่ที่นะครับ 111,491,000 เหรียญครับแต่บางเหรียญนั้นจะมีลักษณะพิเศษครับเพื่อนๆสังเกตดูครับ เห็นไหมครับบริเวณนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือเหรียญนะครับที่เขาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสม Siam Channel ก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้สังเกตดูสิครับ จะมีนะครับในส่วนของนะฮะที่เป็นเนื้อนิกเกิลเนวิ่งเข้ามานะครับใน นะครับขอบทองเหลืองแบบนี้นะครับไม่ใช่แต่แค่ขอบนะฮะแต่วิ่งเข้ามาในเนื้อของทองเหลืองเลยเห็นไหมครับนะฮะเป็นเนื้อที่เรียกว่าผสมผิดนะครับผสมก็คือเวลานะครับปล่อยบล็อกออกมาแล้วเนื้อนะวิ่งเข้ามาแทนที่ของที่เป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ1ใน 111,491,000 เหรียญครับเหรียญนี้มีราคานะครับมาต่อที่เหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นั้นก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่านะครับใครเจอลักษณะแบบนี้ก็อย่าพึ่งนะฮะเอาไปใช้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้นก็จะมีราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองแต่มาขายที่นี่ราคามากกว่า100 บาทอย่างแน่นอนครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เหมือนกันมีพระนามของพระองค์ภูมิพลอดุลยเดชนะฮะมีคำว่ารัชกาลที่ 9 เหมือนกันครับแต่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมฮะเป็นเหมือนรูปไข่นะครับเห็นไหมครับปกติแล้วเหรียญ10 บาทเนี่ยนะฮะในส่วนของเหรียญที่เป็นทองเหลืองนี่จะกลมอยู่ด้านในแต่เหรียญนี้มีความพิเศษครับคือนี่ครับจะเป็นเหมือนรูปไข่แบบนี้เห็นไหมครับคือด้านหน้านะฮะจะเป็นแบบนี้เป็นการตัดผิดของตราแม่พิมพ์นั่นเองครับนี่ครับเป็นแบบนี้ที่ดูสวยงามนะครับเหรียญนี้เป็นปีอะไร ขอบเหรียญเป็นยังไงนะฮะขอบเหรียญก็ดูสวยงามนะครับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญแท้ๆนะครับ นี่ฮะเราไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากการดัดแปลงเหรียญนั้นมีความผิดนะฮะทางอาญานะครับของแผ่นดินนะครับไม่แนะนำนะครับใครที่คิดจะทำเหรียญนะครับส่งมาขายที่ช่องนั้นผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Siam Channel นั้นเขาดูออกนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ทำไมมีราคาครับเป็นเหรียญเหมือนกันเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณเหมือนกันนี่ครับแบบนี้นะครับมีเนื้อทองเหลืองมีคำว่าประเทศไทยมีอักษรเบรลนะครับมีพศคือ 2549 ครับขบวนการผลิตของปี 2549 นั้นผมต้องบอกว่ามีขบวนการผลิตอยู่ที่นี่ครับ 128,903,000 เหรียญถือว่าไม่น้อยครับแต่หลายท่านยังไม่เคยสังเกตนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบนี้นั้นมีราคา นี่ครับคือนะครับปี 2549 นั้นนะครับจะมีลักษณะแบบนี้ด้วยครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมเชื่อว่าไม่มีเหรียญเดียวอย่างแน่นอนคือนะครับจะมีเนื้อเงินนี่นะฮะดูสวยงามมากๆครับนะฮะมาตรงที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะฮะเป็นสีเงินในวิ่งเข้ามาแบบนี้ดูสวยงามครับเหรียญแบบนี้มีราคานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับอย่านำไปใช้ถ้าไปใช้เนี่ยมีราคาแค่หลัก10นะครับก็คือ10บาทนั่นเองแต่ถ้ามาขายให้ช่องนั้นมีราคาหลักร้อยขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับนี่ฮะดูสวยงามครับนะครับดูสวยงามเหรียญนี้นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่าเหรียญลักษณะแบบนี้ราคาที่รับซื้อนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับหากเป็นสภาพใหม่ๆอาจจะมีราคาสูงถึงหลักพันก็อาจเป็นไปได้เรามาตกลงราคากันครับแต่ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยแน่นอนเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับปี 2549 ครับมาดูข้อมูลของเหรียญที่ 3 กันนะครับเหรียญที่3นะครับที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับเป็นคล้ายๆกันเลยครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเมื่อสักครู่นั้นนะครับเหรียญเนี่ยนะฮะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับจะโค้งขึ้นเป็นเหมือนรูปไข่แบบนี้ใช่ไหมครับแต่เหรียญนี้ออกไปฝั่งซ้ายครับเป็นรูปวงรีแบบนี้ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูสิครับด้านหน้าก็จะมีนะครับพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เหมือนกันมีข้อความเหมือนกันทุกอย่างภูมิพลอดุลยเดชนะครับมีคำว่ารัชกาลที่ 9 เหมือนกันแต่เหรียญนี้นะครับตัวหนังสือนั้นจะเล็กกว่า 2 เหรียญที่ผ่านมาเหรียญนี้เป็นแบบไหนครับมาดูขอบเฟืองสิครับเพื่อนๆนะครับเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับนี่คือเหรียญแท้ๆนะครับไม่มีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นครับเห็นไหมครับนะฮะจะดูสวยงามมากครับเป็นขอบเฟืองที่ดูดีมากครับเหรียญนี้นะครับแล้วเรามาดูนะครับข้อมูลของเหรียญนี้เป็นปีอะไรเพื่อนๆสังเกตดูสิครับเหรียญนี้นะครับคือนะครับด้านหลังนั้นเป็นวัดอรุณเหมือนกันเลย นะครับนี่ฮะใครที่มีเหรียญนี้นะครับคือปีพศนี้เลยพศ 2532 สังเกตให้ดีนะครับ นะฮะมีคำว่าประเทศไทยอยู่ตรงกลางนั้นเป็นวัดอรุณเหมือนกันสังเกตให้ดีครับเหรียญปี 2532 นั้นนะครับผมต้องบอกเพื่อนว่าขบวนการผลิตก็ไม่น้อยนะฮะ 2532 เนี่ยสูงถึง 100 ล้านเหรียญครับแต่จะมีบางเหรียญนะครับเกิดลักษณะที่พิเศษขึ้นมาคือเป็นแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะปี 4849 ปี 2532 นั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกันคือนะครับมีนะครับเนื้อนิกเกิลนี่นะฮะที่เป็นสีเงินนะครับวิ่งเข้ามาในขอบวงเหรียญที่เป็นเหรียญสีทองเหลืองแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอแบบนี้นะครับมีราคานะครับผลิตอยู่ที่100 ล้านเหรียญแต่เหรียญนี้มีราคาหลักร้อยแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆนะครับไม่สังเกตแล้วก็นำไปใช้นั้นนะฮะก็จะมีราคาเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้า3เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆนำมาขายให้กับ Siam Channel นะครับจะมีราคาหลักร้อยทันทีนะครับดูให้ดีนะครับเพื่อนๆครับแต่ผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับขอแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับตามการค้นคว้าและก็การวิเคราะห์ของเรานะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ถ้าเจอในพศไหนนั้นค่อนข้างที่จะเจอในพศเดียวกัน นะครับอย่างเช่น3เหรียญนี้คือปี 4932 นะครับก็จะเจอในปี 48 49 32 เนื่องจากว่า 3 พศนี้นะครับเราได้รับซื้อจากเพื่อนๆมานั้นหลายเหรียญแล้วนะครับแต่เป็น 3 พศนี่แหละครับที่พบเจอได้บ่อยนั่นเองครับนี่คือคำแนะนำจาก Siam Channel นั่นเองครับเพื่อนๆครับหากใครพบเจอ 3 เหรียญที่เราพูดคุยกันนี้นะครับอยากจะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ของเราขอความกรุณานะครับแอดไลน์ ID ครับนี่คือ QR Code แล้วก็ ID Line ของ Siam Channel นะครับด้านบนนั้นสยาม 4466 ด้านล่างนั้นเป็น Line แอด2 Line นะฮะตอบกลับอัตโนมัติหากของท่านนั้นไม่มีราคาใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีข้อความส่งเข้ามาจำนวนมากนั่นเองครับหากของท่านมีราคาเราจะรีบกลับทันทีครับหากต้องการพูดคุยหรือสอบถามกับ Siam Channel นั้นไปที่สยาม 4466 คือ Line ด้านบนนั่นเองครับเป็น Line ID หรือแอด ID Line มานะครับหรือ QR Code มานะครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับและเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและปลอดภัยจากโรคภัยโควิดครับ